สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ 6 มีนาคม 2564 ครับ วันนี้จะมาชวนพี่น้องที่ชื่นชอบช่องโชคดีดอนยูทูบมาพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ข้อมูลข่าวสารกันและ แลกเปลี่ยนทัศนคติกัน ในการจับตามองเดือนเมษายนสงกรานต์ นะ ช่วงนี้มีข่าวหนาหูครับ หลายสื่อแวดวงโซเชียลก็โพสต์แชร์ข่าวกันแล้ว มีผู้มีอำนาจในกระทรวงการคลัง ออกมาเปิดเผยแล้วว่า คนละครึ่งเฟส 3จะมี คาดว่าจะมีคาดว่าจะทำ เตรียมชงอะไรทำนองนี้ชงเข้าที่ประชุมครม.เพื่อขออนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟส 3คนละครึ่งเฟส 3นี่ถ้าจะว่ากันไปแล้วก็รัฐบาลออกครึ่งหนึ่งพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ ถ้าได้รับสิทธิ์แล้วก็จ่ายเงินผ่านแอปเป๋าตังจ่าย อีกครึ่งหนึ่งคนละครึ่ง ตอนนี้มีกระแสข่าวว่าคนละครึ่งเฟส 3จะมีจะมา จะแจกอีก 3,500 บาท ให้ใช้เงินอยู่ 3 เดือน ช่วงเมษาสงกรานต์เมษาพฤษภามิถุนาทำนองนี้ใครที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งจะได้ 3,500 บาท จากรัฐบาลและตัวเองก็ออกคนละครึ่งใช้เป็นวันเป็นวันไปเรื่อยๆนะ คนละครึ่งจะมีจะมาอันนี้มี แวดวงโซเชียลลงข่าวและสถานีโทรทัศน์ก็ลงข่าวแต่ยังเป็นข่าวไม่เป็นทางการนะครับข่าวไม่เป็นทางการนี่หมายความว่ามีการเปิดเผยออกมาโดยกลุ่มผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการที่จะดำเนินการนะเขาออกมาเปิดเผยเปรยๆออกมาก่อนทำนองนี้ อันนี้เขาเรียกว่าข่าวอย่างไม่เป็นทางการส่วนข่าวเป็นทางการนั้นก็ต้องเข้าที่ประชุมครม.ก่อนเมื่อครม.มีมติอนุมัติเสร็จสรรพมีการแถลงข่าว ตรงนั้นเขาจึงจะเรียกว่าข่าวอย่างเป็นทางการแต่ณข่าวไม่เป็นทางการณวันนี้เขาบอกว่าคนละครึ่งเฟส 3จะมา เมื่อคนละครึ่งเฟส 3จะมาช่องโชคดีดอนยูทูบก็พาพี่น้องมาจับตามองเดือนเมษาสงกรานต์ เพราะว่าถ้าคนละครึ่งมาการแจกเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี่รัฐบาลมักชอบทำควบคู่ไปกับ การ มีโครงการคนละครึ่ง นับไปตั้งแต่เดือนตุลานะ เดือนตุลาที่ผ่านมานะครับ เดือนตุลาที่ผ่านมานี่ รัฐบาลทำมาตรการคนละครึ่งเขาเรียกว่าคนละครึ่งเฟส 1ในขณะนั้นก็ออกมาตรการคนละครึ่งเฟส 1เมื่อออกการมาตรการคนละครึ่งเฟส 1ปั๊บก็เพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตุลาพฤศจิกาธันวาเดือนละ500ให้ไปจับจ่ายใช้สอยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เห็นไหมครับมันมาคู่กัน เหตุที่เข้ามาคู่กันก็เพราะว่าโครงการคนละครึ่งคนที่จะได้รับสิทธิ์มีสิทธิ์ลงทะเบียนก็ต้องเป็นกลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ทีนี้พอเป็นกลุ่มไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็รู้สึกน้อยอกน้อยใจรัฐบาลก็จัดไปให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปเดือนละ500ตุลาพฤศจิกาธันวาพิเศษ3เดือนนะครับ คราวนี้พอปีใหม่ เดือนมกราคมกุมภามีนาที่ผ่านมานี่คนละครึ่งก็มีเฟส2อ่ะ แม่เห็นไหมมีคนละครึ่งเฟส2เกิดขึ้นมา พอคนละครึ่งเฟส2เกิดขึ้นมารัฐบาลว่าไงกลุ่มมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไม่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งไม่ได้เพราะจัด ไว้อีกกลุ่มหนึ่งมันคนละกลุ่มไม่มีสิทธิ์มาลงทะเบียนคนละครึ่งรัฐบาลก็เอาอกเอาใจบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยการ เพิ่มกำลังซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่ได้ในเดือนมกราคมกุมภามีนาเห็นไหมครับบัตรละ500พิเศษเข้าไปอีกเห็นไหมครับ ถ้ามีโครงการคนละครึ่งทีไรมักจะแจกเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐควบคู่กันไปทุกทีมาแล้ว2ครั้งนะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่3ที่รัฐบาลเปรยออกมาคนในรัฐบาลที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะเสนอโครงการและจะจัดทำโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจบอกคนละครึ่งเฟส3จะมีจะมานะ ตอนนี้ยังไม่มานะเป็นข่าวเฉยๆว่าจะมีจะมา ถ้าเขาจะมีจริงๆก็ต้องเข้าครม.ในเดือนมีนาแล้วเมษาเริ่มจับจ่ายใช้สอยได้เมื่อลงทะเบียนเมื่อเข้าที่ประชุมในครม.ในเดือนมีนาหลังจากนั้นก็จะกำหนดวันลงทะเบียนต่อไปเมื่อกำหนดวันลงทะเบียนก็คาดว่าจะจับจ่ายใช้สอยได้เมษาสงกรานต์พอดีอะไรว่ากันไปนี่คนละครึ่งเฟส3มันจะมาแล้วนะจะมาแล้ว เมื่อคนละครึ่งเฟส3จะมาช่องโชคดีดอนยูทูบจับตามองว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็น่าจะมาควบคู่กันไปด้วย นะ เพราะอะไรครับเพราะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นกลุ่มที่ไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส3ทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นจึงจับตามองว่าแจกเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เมษายนนี้จะทำควบคู่กับคนละครึ่งเฟส3หรือไม่ ส่วนความคิดของเราความเห็นส่วนตัวของเราช่องโชคดีดอนยูทูบ คาดการว่า น่าจะทำควบคู่กัน แต่จะเป็นลักษณะการเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่น่าจะเติมเงินให้ไปกดเงินสดน่าจะซื้อของก็เรียกว่าเพิ่มกำลังซื้อ รอบ3ก็น่าจะมาพร้อมๆกับคนละครึ่งเฟส3จับตามองครับเมษายนมีคำตอบอย่างแน่นอน สวัสดีครับ